สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครัวบ้านผอ.นะครับ ขอนำเสนอเมนู สันคอย่างนะครับ แล้วก็ ไส้ย่างนะครับเนาะ ซึ่งก็ นี่คือ เครื่องที่เฮาสิใส่หมักเนาะครับเนาะก็สิมี3เกลอนะครับนั่นก็คือพริกไทย รากผักชี กระเทียม นะครับมี ซอสหอยนะครับมีซีอิ๊วดำผงปรุงรสแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ นี่คือ เครื่องที่เราจะใช้หมักเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับใส่งามๆเนาะพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวผมสิตำเครื่องเราด้วยครับ
เอาใส่
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องลวกไส้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าการลวกไส้มันสิเฮ็ดให้ย่างสุกง่าย ไส้ก่อนที่ผมสิเอามาลวกนี่ผมล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะส่วนในหม้อต้มนี่ก็สิเพิ่มความหอมด้วยตะไคร้นะครับทุบแล้วก็ ใบบักกูดครับ
ทำให้ย่างสุกทั่วถึง
แม่นครับมันสิเฮ็ดให้เราย่างสุกทั่วถึงนะครับเนาะ ย่างสุกง่ายนะครับ โอ้หอมแล้วพี่น้อง
ช่วงรอใส่ก็มาตำ
ครับผมในช่วงที่รอให้ไส้สุกเนาะครับเนาะ ก็สิไปตำ เครื่องหมักครับผม ครับเราก็ใส่พริกไทยไปครับ คือเก่านั่นแหละครับ สูตรครัวบ้านผอ.เรา สูตรกะเอาเนาะครับเนาะบ่ได้ตวงได้อิหยังมากมายครับผม ครับหลังจากที่ตำพริกไทยละเอียดแล้วก็ตามด้วย รากผักชีเนาะครับเนาะ ก็เหลือโคนมันไว้จักหน่อยครับมันสิได้เพิ่มความหอม ครับหลังจากนั้นเราก็ตำรากผักชี ให้มันละเอียดครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ตามด้วย กระเทียมเนาะครับเนาะ ตำผสมกันให้ละเอียดครับ ครับหลังจากที่เราตำรากผักชีนะครับ ตำพริกไทยตำกระเทียมแหลกแล้วเราก็ ใส่ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับเนาะ ผงปรุงรส ซอสหอยครับ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ
ซีอิ้วดำนี่มันอยู่หวานอยู่แล้วเด้อ ตัดน้ำตาลนิดนึงก็ได้
ซีอิ้วดำหวานอยู่แล้วก็
ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ คนให้เข้ากันครับ คือเก่านะครับ สูตรเฮาบ่ได้ตวงได้หยังนะครับ กะเอาครับผม ครัวบ้านผอ.สูตรของเฮาคือกะเอาครับ นี่คือไส้ที่ผมต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ คร่าวๆมื้อนี้ก็ สันคอก็ประมาณโลนึงครับ แล้วก็ ไส้นี่ก็อยู่ประมาณโลนึงครับ
เติมน้ำปลานิดนึง
เติมน้ำปลานิดนึงนะครับ นี่ก็คือส่วนผสมที่เฮาสิเฮ็ดเอาหมักนะครับ หมักเนื้อกับ ไส้ของเฮาเนาะครับเนาะ
ใส่ไว้ก่อน แล้วเราจะเอาหมูมาตำใส่ครกให้มันเข้าเนื้อ
ครับนี่ก็คือ วิธีการหมักเนาะครับเนาะ
แยกไว้ก่อน
เฮาสิแยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็ ใส่ลงไปที่ไส้นะครับ ส่วนสันคอนี่ แม่ครัวเราสิเอาไป ตำนะครับ เพื่อที่มันสิได้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เอามาตำในครก นี่ก็เป็นอีกสูตรลับหนึ่งของเราครับ เพื่อที่ เนื้อกับเครื่องมันสิได้ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันครับ
อย่าตำแห้ง
ยั่วๆเอาพี่น้องอย่าตำแห้งหลายครับ ยั่วๆเอา ครับ โอ้ หอมแล้วครับ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้อยากย่างแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่คือเรียบร้อยในส่วนของสันคอนะครับ
นี่ก็คือกันนั่นแหละ เอามือ
ใส่นี่เฮาก็สิ
นั่นก็ได้แต่ว่ามันจะติดมือเรา
ใส่นี่ก็สิยั่วคือกันพี่น้องนะครับยั่วในครก เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับ ที่จริง ถ้าพี่น้องอยากเอามือยำก็ได้คือกันครับผมได้คือกันแต่ว่า
ร้อน
สูตรแม่บ้านของผม เอายั่วในครกดีกว่าครับถึงใส่มันร้อนนำล่ะครับ ผมเพิ่งต้มออกมาจากหม้อใหม่ๆครับ ถ้าเราเอามายั่วในครกมันก็สิเข้ากันดีกว่าครับ มันสิผสมเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ครับ
อย่าแห้งเด้ออย่าใส่มันตก
ยั่วอย่าเฮ็ดแรงเด้อครับเด้อค่อยๆครับค่อยๆยั่ว เพราะว่าไส้เรานี่สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วโอ้หอมหลายพี่น้อง สุดยอดครับ อยากย่างแล้วมื้อนี้ผมสิกินพร้อมเด้อครับมื้อนี้ ปิดท้ายกันจนฮอด กินพู้นล่ะครับ ทุกคลิปผมสิถ่ายบ่ฮอดช็อตกินครับเดี๋ยวไส้ย่างนี่ต้อง ซิมให้พี่น้องเบิ่งพร้อมครับ นี่ครับมันก็สิเข้าเป็นเนื้อเดียวกันครับ ครับก็ถือว่าการหมัก สันคอกับไส้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วครับผม ติดตามกันครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็พี่น้องมาเบิ่งครับ วิธีการ ปรุง น้ำจิ้มแจ่ว ของเราในวันนี้ครับผมซึ่งก็ ส่วนผสมก็ประกอบไปด้วย พริกป่นนะครับเนาะพริกป่น อันนี้น้ำต้มสุกนะครับ ข้าวคั่วอันนี้ผมคั่วใหม่ๆเลยครับนี่ข้าวคั่วแล้วก็มีน้ำมะขามเปียก มีน้ำปลา นะครับ ผงนัว แล้วก็น้ำตาลทราย ถ้าได้เป็นน้ำตาลปี๊บนี่มันสิเฮ็ดให้นัวขึ้นครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผม ขี้คร้านไปซื้อครับ มาเริ่มปรุงกันเลยครับ เริ่มที่น้ำมะขามเปียกครับผม
บ่มีสูตรดอกเด้อ
บ่มีสูตรครับคือเก่าครับ แต่ว่ากินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้อง
ใส่น้ำต้มสุกลงไปให้มันบ่ส้มหลาย
น้ำต้มสุกอันนี้ตัดส้มแม่นบ่ครับนี่น้ำต้มสุกนี่
มันแค่ใส่
ใส่น้ำต้มสุกไป จากนั้นก็ตามด้วย น้ำตาลทรายจักหน่อยนึงครับผม
บ่น้อยดอกหลายเติบมันจะออกเปรี้ยวหวาน
ครับสูตรนี้สิเป็นสูตรเปรี้ยวหวานนะครับเนาะ สูตรเปรี้ยวหวาน น้ำตาลทรายแล้วก็ตามด้วยผงนัว ครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม หลังจากนั้นก็ น้ำปลา กะเอาครับ สูตรครัวบ้านผอ.มีแต่กะเอาครับ
คนทุกอย่างให้มันละลาย
คนทุกอย่างให้ละลายนะครับ ให้น้ำตาลทรายมันละลายก่อนครับ
ที่จริงถ้าเอาไปตั้งไฟเราเคี่ยวไว้นะ เราเวลาจะกินค่อยมาใส่สองอย่างนี้เก็บได้โดนมาก
โอ้ นั่นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ ถ้าผ่านความร้อนก็จะเก็บได้นานขึ้นครับ
แต่นี่เฮ็ดเลยกินเลย
เฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้แหละครับนี่ ครับ สำหรับผักก็สิมี ผักแขวเลื่อยนะครับ บ้านผมเอิ้นผักแขวเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์แล้วก็มีหอมผักชีครับผม แล้วก็หัวหอมนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็ต้นหอมครับผม ครับ ในระหว่างที่ คนให้ ส่วนผสมนะครับ ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ครับ หลังจากที่เราคน ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ตามด้วย พริกป่นนะครับพริกป่น
พริกตำเองนะนี่
อันนี้ก็แม่บ้านผมตำเองครับผม
มักหน่อยมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ
มักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ
อันนี้เอาไว้ใส่ตอนที่กินก็ได้
ข้าวคั่วนี่พี่น้องสิเอาใส่ตอนย่างใส่เรียบร้อยแล้วก็ได้เด้อครับเด้อตอนที่กิน เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ข้าวคั่วตึงนะครับ แต่ว่า ผมเฮ็ดแล้วนี่ผมก็สิไปย่างกินเลยครับ ผมก็เลยสิใส่ให้ครบส่วนผสมทุกอย่างครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เพิ่มสีสันนะครับเนาะ ด้วย หอมนะครับที่เราซอยเรียบร้อยแล้ว โอ้ สวยงามหลายพี่น้อง หอมแดงเนี่ยมันเฮ็ดให้นัวเด้อครับเด้อ นะครับ ส่วนตัวผมก็มักอยู่แล้วนะครับ นี่คือ แจ่วนะครับ สูตรครัวบ้านผอ.ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็เหลือแต่ไปย่างจิ้มแล้วพี่น้อง โอ้ สวยงามเลยครับ ครับพี่น้องหลังจากที่ เราเตรียมทุกอย่างแล้วเบิดแล้วเนาะครับเนาะก็เข้าสู่ช่วงของการย่างพี่น้อง โอ้ เริ่มหอมแล้วครับผม เตาผมก็ใช้เป็นเตาไฟฟ้าเด้อครับเด้อเพื่อความสะดวกครับ โอ้ สวยงามมากครับ ครับพี่น้องนี่ก็คือ ตอนที่เราย่างแล้วเนาะครับเนาะ พร้อมกินแล้วครับบาดนี้ โอ้ สีสันสดสวยเลยครับผม สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นผักเนาะครับเนาะ หลากหลายครับ ผู้ใดมักผักอันใดก็กินได้เบิดครับผม แต่ผักแพวนี่ขาดบ่ได้ครับ ผักแพวที่สวนครัว พร้อมกินแล้ว หั่นครับพี่น้อง หั่น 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 หิวแล้วครับผม